สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธาสินี รักแตงนะคะ เป็นครูโรงเรียนวัดสวนแตงค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการผสมคำสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะอ่ะค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการผสมคำกัน เราลองมาเล่นเกมง่ายๆดูนะคะว่ามีสระอะไรบ้างแอบอยู่ในภาพที่เราเห็นนะคะช่วยคุณครูคิดสิคะ ว่าภาพที่หนึ่งเป็นสระอะไร สองสระอะไร และสามเป็นสระอะไร ทุกคนคงได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะอ่ะเรามาเฉลยกัน ภาพที่หนึ่งเป็น ใช่แล้วค่ะสระอา และภาพที่สองสระอู ปิดท้ายด้วยภาพที่สามเป็นสระอี เก่งมากค่ะทุกคน ค่ะ การผสมคำนะคะ จะมีส่วนประกอบหลักๆก็คือพยัญชนะ สระ ตัวสะกดและวรรณยุกต์ค่ะ แต่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราก็จะผสมกันง่ายๆ โดยใช้ส่วนที่หนึ่งคือพยัญชนะต้นและสระ โดยเรียกง่ายๆว่าการแจกลูกคำนะคะ และการแจกลูกคำเนี่ยค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สองแบบ คือการตรึงพยัญชนะ โดยการใช้พยัญชนะต้น เป็นตัวหลักจากนั้นตามด้วยสระ อย่างเช่น ก อากา ก อีกี ก อืกือ ก อูกู ก โอโก และ ก เอเก ค่ะ และการแจกลูกคำในแบบที่สองนะคะ ก็คือการตรึงสระค่ะ คือการใช้สระเป็นหลักนะคะ แล้วเปลี่ยนพยัญชนะค่ะ เช่น สระอา พยัญชนะกอไก่บวกสระอาเป็นกอากา จออาจา ตออาตา ปออาปา ออาอา เห็นไหมคะว่าการแจกลูกคำไม่ยากเลย ถ้าเราแจกลูกคำได้คล่อง เราก็จะผสมคำได้ดีเช่นกันค่ะ พยายามฝึกฝนบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ